รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะ ตัวนี้โม Panasonic Model RX-FS46 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้กราฟิก EQser นะฮะ มี EQ นะ Auto Reverse Auto Detect นะครับ กลับม้วนเองอัตโนมัติ มี X Bass นะฮะ มี X Bass ก็คือเพิ่มเสียงเบสนะครับ แล้วก็มี EQ ที่สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเราหูฟังเสียบปกตินะครับ นะฮะ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ มีรางถ่านนะ ถ่านเบอร์ดีประมาณ 6 ก้อน อันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับนะฮะ สภาพเครื่องสวยฮะ มีรอยบ้างตามกาลเวลา มีรอยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีฝุ่นตรงลำโพงฮะ ไม่สามารถเช็ดได้เพราะว่า เดี๋ยวลำโพงจะไม่ดีนะฮะ ลำโพงมันจะกรอบนะครับ อันนี้ก็ใช้ ขายแบบเดิมๆเลยนะครับ ก็คือมาไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ ตัวนี้เสียงดีมากนะฮะ แนะนำกลับม้วนเองอัตโนมัติ Auto Reverse Auto Detect นะครับ หรือว่ากลับม้วนด้วยมือเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น ฝั่งนี้จะเป็น X Bass นะครับ เพิ่มเบสนะฮะ ฝั่งนี้ EQ ปรับได้หมดเลยเบสอะไรนะครับ อันนี้ Volume นะครับ มี Volume ส่วนนี้เป็นฟังก์ชันนะ เลื่อนขวาเป็นเทปเป็นวิทยุด้านซ้ายเป็นเทปนะ ฝั่งนี้เป็นเสียงระบบสเตอริโอ ระบบสเตอริโอจะของเทปนะฮะ ฝั่งนี้เป็น FM ปกติ FM สเตอริโอซ้ายสุดนะ FM ธรรมดาตรงกลางนะครับ ทดสอบมาดูนะ ระบบวิทยุนะครับ วิทยุถึงคลื่น108บ้านเรานะครับ รับได้ตรงคลื่นของบ้านเรานะครับ
ในวันนี้
tuner อยู่ตรงนี้นะครับ
ประเทศยังคงมีฝนตก
เป็นตั้ง
ทางเดินจง
สี่
นั้นก็ชอบ
ยากจน
FM ถึงคลื่น108บ้านเรานะครับ
มาไตเป็นวันมาไตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่แนะนำให้ทำเลยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาปแช่งเสียด้วยซ้ำ
ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่
เดี๋ยวผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
15 นาทีเองหรอ ใช้ยากไหมล่ะ ใช้ง่ายนะแค่สระกลิ่นไม่ฉุน
เครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปได้นะ
ปิดผมขาวได้
ระบบเทปนี้เต็มระบบนะก็หน้าก็หลังในปกติ auto reverse นะครับ
เคจ้าแล้วก็มีให้เลือกถึง 4 เฉดสีเลยนะ
อัดได้ปกติทุกอย่างนะครับสายพานไมค์นะครับ
ดีจัง โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งสิ
ทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับก็ซ้ายขวาปกติหมดเลย
ใช้ยากไหมล่ะ
นะฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ใช้ง่ายนะแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ แพนเค้กใช้แล้วเป็นไงอะโอเคจ้า แล้วก็มีให้เลือกถึง
ต่อไประบบ เทปนะครับ เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ
เขาลงข่าวว่าสาวสุพรรณพ่อเลี้ยงส่งเข้าประชัน
ปรับ EQ อันนี้
ชิงรางวัล
off X bass นะฮะ
นางสา
อันนี้ on bass นะ
ว
เสียงจะแน่นมากนะครับ ส่วนนี้ปรับโทน ปรับ EQ นะครับ EQ ปรับได้หมดเลยนะ
เมื่อวันเจ้าสวมมงกุฎเท
ปรับได้หมดเลยนะครับ
ได้ออกทีวีหน้าใส เห็นคนล้อมหน้า
Auto Reverse นี่เลื่อนมาตรงนี้นะฮะ เครื่องหมายนี้นะ ขึ้นบนสุดนะฮะ
หัวใจ
ส่วนจะ reverse เองด้วยมือก็กดตรงนี้กดลงนะครับ จะกลับหน้าไปอีกหน้าหนึ่ง
รักคนมองที่ปองแล้วกลุ่มโอ้ อกหนุ่มบ้านไกล เห็นคนล้อมหน้า
อันนี้คือกลับด้วยมือเองตัวด้วยตัวเองนะ แต่เวลาม้วนหมดมันจะกลับม้วนอัตโนมัติเองเลยนะครับ ตามนี้เลย
พลัน
เสียงดีมากครับตัวนี้ X Bass นะ EQ ปรับได้หมดนะครับ กราฟิก EQ นะ
นั่งมอง เอา
พอซ้ายนะฮะ พอขวานะครับ ปกติหมดเลยนะครับ
สังคมเปลี่ยน ให้พลันจาก และ พลันจากนี้คงไม่มีวัน มารักกันเหมือนเดิม
เสียงเบสออกเยอะฮะตัวนี้นะครับ ม้วนเทปผมไม่ดีนะ ม้วนเทปเก่า เพิ่มเบสได้นะ EQ นะฮะ
เมื่อวันเจ้าสวมมงกุฎเทพีได้ออกทีวีหน้าใส เห็นคนล้อมหน้า
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณ